คนเริ่มหลาแล้วราะว่าตอนนี้เวลา6โมงแล้วนะก็จะเห็นได้ว่าคนเริ่มมาล็อกหาขึ้นประธานหลวงอันนี้เป็นค้อจำลองด้ยทุกคนสวัสดีทุกคนวันนี้ครับพาทุกคนมาอยู่ที่งานบุญนมัสการพระธาุหลวงเวียงจนะันทร์เนาะความจริงแล้ววันนี้เป็นมือที่สอง ว่ามือวานนี่จะเป็นมือเปิดงานหรือว่ามือเชบีดกองพันมือเปิดทางการก็คือเมื่อวานนี่เนาะตอนนี้เขาย่ที่ทางเข้าหญ่ข้าพ้นก็คือตนาหอสภาแห่งชาติยังจะพาทุกคนเราเข้าไปทางด้านในเพราะว่างานเข้พ้นจะเ็ตอยุเต็มเดินพระธาตุหลวงจันทร์ก็คือพ่นละตั้งแต่ทางบางลุมเนาะทางลุมก็คือไปนี้ก็จะเลี้ยวขวาลงไปไปทางพระธาตุหลวงส่วนโซนที่เป็นตลาดนัดเองพ้นก็จะเลี้ยวซ้ายกันไปถึงเนาะ แต่ว่าบาริเวณที่เหาถ่ายหรือว่าเหาเ,เปิดคลิปอยู่ตอนนี้จะเป็นเขตทางเข้าก็จะมีเครื่องดื่มและก็ของกินต่างๆเดี๋ยวมาเบิ่งของกินคร่าวๆว่ามีอย่างใดอยู่ในงานนี้อันนี้เป็นพวกข้าวผัดเนาะจะมีโซล่าจะมีขากไก่แลือข้าวผัดอันนี้เป็นเครื่องดื่มมันมุ่นวมาอะไรทุกคนเข้าไปใน ไม่ว่าแต่ละฮะมันก็แข่งกันทนะั้งโปรโมทสินค้าแล้วก็เปิดเพลงนะให้จะม,มาเบิ้งส่วนแนวกินก่อนเราจะเป็นเขตทางเขานี่นให้เบิ้งขาวๆราคาขนมหวานราคาสิาบบาทมันเกลี๊ยวตะกรงน้ำมัเกียงสดสามสิบบาทเกี๊ยวนมขนมแบบพื้นบ้านเนี่ย

เ่หอวอันนี้จะเป็นโซนตลาดนัดก็คือประธานาเทิงก็จะมีโซนเครื่องลิ้นระกาวังเป็นข่ายเครื่องจะเป็นเครื่องนุห่มโดยส่วนยญ่สลับขึ้นไปเถิงคนเนาะเจ้าตัวนี้โคตรแซมหัวเพราะวเจ้าัโฆษณายี่ะางดาวโหลด E D เป็นบุธเข่ข้านมบุธนี้ง่าเลยก็เรียนกันไปประเดีขาโซนนั้นบูธเราก็จะเป็นโซนตลาดนัดลรวนๆเลยแบบเครื่องวดอบนุ่มโฮมไาเกิือไข่ตัวเี่พันาเไปจมีทุกอย่างเลยล่ะแกนุ่มโมเนาะามาเื่อาปบนนท่านมาเบื่อกันดังกมูนี่พิเตอร์ฮาวบอสัาิสามารถกวดที่เสียงดังกมูนก็คือบูธไฟฟ้า เพื่อจะเอาตัวเลขเข้าบันทึกเนาะเราเอาตัวเลขเข้าบันทึกก็สามารถเซ็งระบบข่าวได้เนาะคซนบริการที่สองนั่นคืเราสามารถที่จะสอบเพิ่มเรื่องของการนาบริการเข้าไปนลักไมนก็มีกิจกรรมแล้วก็จะมีคนมาเล่นกิจกรรมเนาะเพิ่ม คิด<า>เป็นเงินออกมาให้หอีดว่าเดือนนี้เขาจ่ายเงินอันเขาใช้เท่าไหร่ต้องจ่ายเท่าไหนนร่เนาะแล้วหลังจากนั้นเวลาเขาสำลักเงินค่ากระแสไฟฟ้าไปเขาก็จะโู้ว่าเมื่อตันนี้เขาบอกเขาไม่หนี้ค่ากระแสไฟฟ้าบอตอนนี้เขาก็สามารถนนบ่ายหมได้เสร็จแล้วเนี่แล้วเนาะซึ่งว่าก็มีคุณสมบัตินี่หลากหลายเลยเนาะทุกคนแต่ที่ว่ายากร้องวัด ดวง <cake. S 2> เนาะสามารถมาดาวน์โหลดไอเดียเอเป็นเงาได้เนาะให้ทีมงานดาวน์โหลดให้ยในงานโฆษณาหนึ่งยูเซอร์มีสัญญาณหนึ่งศึกษาถือรางวัลแจกไปเลยแผนกสถานศึกษาก็ลงจานไปทุกคนจะพาทุกคนล็อเอาไว้เพื่อที่จะพาทุกคนไปเบิ้งแถวโซนพระหลวงเดี๋ยวเรากลับมาเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเขตที่มันเป็นโซนโซนตลาดนัดเพื่อนอันนี้ก็เป็นโซนตลาดนัดก็มีเคอกันเดีก่อนนี่นี่บอก ก็มีแล้วมันจะบ่มีทางเลือกหลายสำหรับส่วนนี้แถ้าคันเราไปทางเบื้องถึงเนาะเบื้องพอแหละกายห่อสภาพไปเมื่อกี้นะมันจะมีแบบให้เลือกหลายเลยสำหรับเครื่องนุ่งมีทุกอย่างเครื่องนุ่งผู้น้อยเด็กเอ่อเด็กน้อยกับผู้ใหญ่มีหมดเลยนี่ราคาเทียนเป็นเพียใหม่เด๊ะไดๆมีอันนี้นะเครื่องเด็กน้อยก็มีเครื่องผู้ใหญ่ก็บเนี่ยว่าราคา55,000บกีบก็ เรียว่าโอเคอยู่ตอนนี้ของเล็กน้อย45ปันกีบตอนนี้เขาอยู่บริเวณต้นาทางเขาอานุสาวรีย์นครบเนรนามนั่นเองจะมีเป็นโซนทางนั้นอ่ะปีกายนี่ทางเบื้องทางเบื้องนั้นจะเป็นโซนที่ว่าเก็จะเฮ็ดเป็นบูธอาหารแล้วจะมีเป็นวงดนตรีหรือว่าเปิดเพลงให้ผู้ที่มาเที่ยวชมฮะได้ไปนั่งกินข้าวแล้วก็สามารถเวลา จิบเบียร์ไปนำเข้านั่นแต่ปีนี้เราการที่ว่ามื่อนี้เป็นมือนะพี่ที่เราได้มาคขาจริงเขามาก็อนอ่าชอบสามมือหลังอะไร่ว่ามือเพิ่งเปิดเมื่อวานเขาไม่ได้มาเดี๋ยวเขาจะพาทุกคนลเลาะเบิ้งในงานนี้ว่ามันมียังไงสำหรับงานบุญนมัสการพระธาตุหลวงวิจันทร์ใน ปี2 0พนี้เราจะพาทุกคนไปเบื้องบงพุทธบืงมีงได้ก่อนที่เราจะลงไปโซนที่เราเป็นโซนนพอมอบพอมอบทาหลวาเราเห็นเราใส่เราได้เราเจอเห็บูธดงเป็นบูธข้องนั้นทุกคนของบริษัทโตโยบริษัทโตโยคือเป็นบริษัทที่เป็นผลิตท่อน้ำจะมีท่อน้ำยังไงตั้งยูเรียน์อะไรกันเท็บูธดงงาไป เบื้องอาดูก่อนโคตรงามเลยที่นี่ที่เดียวบริษับยาทเหญ่แล้วามกิจกรรมเดีๆที่ตลาดอันนี้เป็นตู้บูธของบริษัทโตโยต้าสำหรับทางกลางโซนนี้ทุกคนโซนที่เราอยู่ปัจจุบันแหละจะเป็นโซนที่ว่าว,วางแสดงหรือว่าขายสินค้าที่ผลิตขึ้นโดยคนเหล่าแตคือเขบกจริงๆเยที่เราเห็นนี้จะเป็นร้านใหม่ล้วก็นันเราจะมีผลิตภัณฑ์เป็น ไาวแลวก็สินค้าที่คนลาวสร้างขึ้นมาเองประมาณนี้ชี่มือคนลาวเนาะอันนี้เป็นยาเนมีลายอยู่ทุกคนจริงมีลายล้วไดนะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่คนลาวาสร้างขึ้นมาเองแต่ว,ว่าคนลาวบุคคลนิยมแล้วก็ที่ว,ว่างานนี้โอกาสดีที่ว่าเพิ่นได้มีการที่ว,ว่าให้เอาสินค้าหรือว,ว่าผลิตภัณฑ์ที่คนลาวาผลิตก็มาได้มา ว่าขายแลว้วมาว่า,วาสแสดงให้คนละเขาได้เห็นให้บอันานี่เป็นวายเขาใกล้น้อยเชียงขัานี่มาเอามาว่างแบบเก๋ๆๆแบบคลายอัแบบย้อนยุบไปทุกคนเป็นเฟืองเนาะอะ้รนนก็จะเป็นขันขันเงินขันคำก็ไ่น,น,นไแหละนี่จะมีพระหลวง พระธาตุหลวงอันนี้เป็นข้อจำลองนะทุกคนพระธาตุหลวงอ่าตัวข้องแท้จะกยูลูยูลูมุ่นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนรอบวอเบิงฮอร์สบอลที่มีพระธาตุหลวงมาแหละอ่าอยู่ข้างพระธาตุหลวงจะมีบอลเขตท,ที่เป็นเงนินทรงเหลาเนาะก็จะมีอ่เาเงินเนาะแล้วก็เป็นคล้ายๆว่าเงานินบรรดาเท่าที่ห่วกันอยู่ในหมู่บ้านอะไรเป็นหมู่บ้านเงนินทรงเหลาที่บนได้บ้าเนาะ ไปทุกคนไปแล้วอีกเบื้องหนึ่งเที่ยวหอเรสี่ห้ทุกคนในเบื้องื่อกี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเครื่องจักสานที่มือขาเล่าล้วนๆอันนี้นะโอ้ประเทศแป๊บเป็นประตูโค้งแต่ว่าน่าที่ไหนเช่ว่ามันมืดแล้วทุกคนเป็นประตูโค้งมีมีสามเลนเนาะการสามารถ เป็นว่าเขาไปไท่ายูเปเลยเอ้านี่น,นี่นี่ทุกคนเป็นรถมา like, ้าแบบสมัยก่อนแหละคนคนลากเอาโอ,เอโอ้มาเจอทุกค,คนเมื่อกี้เอาพอดีนะั้นเจอน้องสายซองเขียวบ่า,าวเหลาก็เลยว่าแวะลมน้องคนหนึง่งแต่ว่ามาตอนมาตอนนี้มันแสงเรื่มบดแล้วถ้า,ามันมืดก็ต้องขออไัย มาเบิ่งบูธท,ที่ว่าปกติแล้วคนจะมาออไล่อยู่นะบูธแต่นี้แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงสวยๆก็ยิ่งกับบมมูธสวยนะห้องมองเนาะปกติศิลป์มันจะมีการกาดกิจกรรมคนจะมาเต็๊ะไปแหละเพราะว่ามาล,งจจรรมาลิงกิจกรรมเรียนกิจกรรมของเพื่อนมันจะมีการแจกผลิตภณัณฑ์ของเพื่อนก็คือกาแฟดาวมันจะมีหลายอย่างในผลิตภณัณฑ์ของเพื่อนเป็นซองมาแล้วว่าอื่นๆมีหลายเนาะ ้เพลงนี้ตลาดละเพลงนี้นะทุกคน <S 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 คนเริ่มลหลแล้วเบอกว่าตอนนี้เวลา6โมงแล้วนะจะเห็นได้ว่าคนเริ่มมาล็อกไหลขึ้นจะประมาณนี้ทุกคนเดียวถ้าไปเบื้องโซนอ่พระธาตุหลวงเนาะวันนี้พระ่าณไปยี่สิบร้อลละเท่านี้มนันจะมีเพลงหลายย่านอ่ามัจจงจีติเล็กศิษย์ แค่นี้จะมีบ่อนทานโฮมงามๆเลยเห็นบหมครับก็จะแต่งไฟใส่เห็นบอกระมณฑ์มาเดินกรางทุกคนแค่นี้จะเป็นเขตอ่าที่เป็นเดินไงและะ้วก็คาสิวเราเป็นหน้าเวทีไงของเพิ่นจะมีเวทีอย่างเงี้ยอยู่บนอันนี้มันเบื้องทางอ่าแค่นี้น่าจะเป็นเขตทัศหลวงใต้เนาะ คีต่ตลาดในขั้นในกินทั้งหลวงก็อยู่นี่เทุกคนเราจะไปเนี่ยว่าวนพี่มันเป็นแลนด์มากว่าถ้าชิวบ,บ้านเรากับบกให้หัวนะะก็จะมีเป็นทางทหาราเรียงเรี่อยไปเคลียบม,มาเดินทั้งหลวงไปแล้วก็จะมีมีเต็นท์อยู่พี่อีกครั้งหนึ่งคนละแต่ว่ามันมืดแล้วทุกคนมันเริ่มไม่เห็นยังแล้วใอามาคณะกรรมการจัดงานบนงานเการพระธาตุหลวงเวียงจันทร์จอยู่นี่เป็นอ่ามันมาเฮ็ดเป็นอัน อาคารเลยได้ทุกคนเดิควบริงแล้วมันเป็นอ่ะไรก็จะเห็นตัวข่าวเห็นมาทีเห็น่าเป็นเอาอกระแตะไม้มาเห็ดก็คือแบบธรรมชาติเนาะแล้วก็จะมีรถไฟฟ้าแบบรถก๊อบมาแหละเป็นรถก๊อบมาแหละก็จะามาบริการแล้วก็เห็นว่ามีรถกู้ภัยมาสแตนบายเพื่อเคียมช่วยเหลือเนาะ คนร้ายทุกคนมอนี่แต่ถ้าเชื่อายมันมืนแล้วมอ้ว่าช้แจงวันนี้ต่คอมกจริงเขาบางอี่มันก็พอเห็นอยู่แต่ว่ามันน่าจะมีภาพกระตุกรลวนนอ,อว่ามันสั้นนอยนึงเพราะว่ากล้องเอามันกล้องน้อยต้องขออภัย ฝากได้ทุกคนฮนอะให้เบิงมาจะนอดจะนี่กาฟ้ากดไลค์กดติดตามช่องหาเพื่อเป็นกำลังใจเขาได้เดี๋ยวเราจะไปเบิงถา้าเพื่อนให้เข้าทางด้านในของพระธาตุหลวงเราก็จะพาทุกคนเข้าไปทางด้านในเนาะเพราะว่าให้กับทางด้านในกรมเรียนเดี๋ยวไปเบิ้งตัวจริงว่าเข้าได้บ่เพราะว่าอ่าปกติแล้วคนน่าจะให้เข้านะแต่ว่ามันจะมีเป็นบังมือเนอะาะซาเอาจื่อปีกายนี่เพราะว่า บางมือก็ให้เขาอ,อนะ่านะเพราะวบางมือบางช่วงมันจะมีช่วงระยะเเวลาคเพราอมัน,นจะมีกดเฝ้าออนะอันนี้ก็จะมีเป็นขายดอกบัวมจริงเอามาให้ให้เบื้องล่าในคลิปก่อนเป็นส่วนในกินล้วนๆเข้าไปทางด้านใน่ว่ามืดแล้วโอ้โหจะเห็นน้อยเห็นหลายสําหรับหมูสกเอามืดหลายทุกคนแหงหอเซเว่นแหงมีแสงสะท้อน <c oughs> เดียวมาเบิ่งส่วนนี้เ,นเป็นพนไตดอกไฟอยู่ทางซ้ายือบ็ปนไตไฟเส่แถวกลางนี่้อทุกคนเมื่อแหงเมื่อแหงเหรอเา,า,าจะไตดอกไฟงาม,งามอยู่ตส่วนนั้นจะเป็นส่วนว่า,าเจ้าขา่แนวกินนะล <c oughs> อยมาก็ะเรียงคอแห้งแล้ว แต่พักก็มีการไต่ไฟเต่ยอดพระทัตหลวงบวางทีมันเป็นขับมานะทุกคนมันก็มีการาสะท้อนแสงแล้วเป็นเงาออกมา,า,เ,า,เ,า,มาเรื่อมๆเนาะสี่ขับเลยนี้จะเป็นทางออกอีกบางหนึ่งก็เป็นโซนขายในกินหมดเลยเอ้ากระจอยง่ายเมื่อวานวันเมื่อวานสองเมื่อหลังน Green, ะคเพราะว่ากจะจทางเบสบนให้บริการโทรคมจะอยู่นี่แต่วันนี้เขาง่ายไปทุกคนแล้ว <c oughs> เริ่มขอแหงและ <s> มืดแล้วทุกคนเลยเข้ก <c oughs> ็จะพยายามทายเวยๆให้เพร่ะ คันตาดอ,อกหลายคนอาจจะบ่เห็นบรรยากาศมันทั่ถึงกันนะเพราะก็เลยว่า,าจะพยายามถ่าเงาๆแต่ว่ามันก็จะเป็นต้องได้ตัดต้องได้ดหยุดบางช่วงเพราะว่ากล้องมันท้อนงามว่าทุกคนพนระธาตุหลวงเวียงจันทร์งามตอนแรงๆแนะนี่ก็ถือว,ว่ายัางยังพอเห็นอยู่เราสำหรับกล้องเอาเจ้าน้าเสียดายที่พนบตายไฝฟฟ่ชนมังกลางนี่นะเดินกลางนี่นะ คนเริ่มหลายทุกันควจริงกันเอาชีเทียบแท่บุญช่องหง่ะมันมันกันหลายคือกันแต่ว่าบุญท่านหลวงมันจะเดินกว้างกว่าแต่ว่าเทียบใสบุญช่องหง่ะเนาะแต่ว่ากับกันบุญช่องหง่ะมันมันมีพื้นที่แคบแคบเพราะฉะนั้นมันจะให้ไทยมีรถติดและก็คนหลายเพราะว่าบุญช่องหง่ะทางเข้ามันก็น้อยลวก็สถานที่บนเดินจัดงานมันก็แคบเด้นก็เลยว่าอยาก แออดนิน,นึงจะ่ข้จริงบนถนนว่งมาก็แออัดคือกันนั่นแหละยามาเบิ้งโซนที่เป็นเขตที่ว่าผู้คนมักเขามากลาบมาไว้ก็คือเครีดทางด้านในนี่ก็คือโมปันเจ้าไสยาสิทธาคนหลายอยู่ด้านใน,น,นเตีมเลยโดยเฉพาะผู้ที่มาจากต่างแขงโน,นโน่ไดมาก็จะจ จะเป็นต้องได้มาอยากมาฮะและ้วจะเป็นต้องได้มากราบมาไว้จักเดือนหนึ่งนี่ครับบรรดาไม่ขาวแม่ซีเพิ่นมานั่งนี่เพิ่นก็นจะมีกันไฟมัดแขกนมามัดให้ใครอยากมัดแขกแตสามารถนมัดได้โอ้โนี่เป็นนาประสาทเพิงทุกคนเดี๋ยวมันจะมีมือหนึ่งที่เขาจะให้ประสาทเพิงพเขาไวแนใ่ใจว่ามือ มือใดน่าจะเป็นมือวันอาทิตย์นอ้วกามือวันจันทร์จะแห่มาพี่เพราะกาจะมีการแห่จากับโบสถ์วัดอินแปกกับวัดองตุ้นเลยมันจะมีการแห่อีกวัดหนึ่งไปหาอีกวัดหนึ่งประมาณนี้แหละล่ะกาหลังจากนั้นมือสุดท้ายนก็จะแห่เข้ามาที่เดินพระธาตุหลวงไอ้บ้างอะไรไหนก็ทุกคนว่าสมาธิเขาได้บอก ก็เห็นไข่ตุย๋ยเดี๋ยวดูปกติบุคคลที่มาอะไรตัวขนยู่เหยียงแล้วแต่ว่าโดานสิมาเท่านึงก็คือมีงาน,นง่ายสิแหละตอนนี้จะมีบรรดาน้องๆสาวนุน่มมากวดอาวุธ

โอ้ปกติแล้วมันจะมีการขข่ปีในแต่ว่ามาสวงบุญนี่เข้าฝีทุกคนเข้าฝีแต่ว่าต้องในนั่นได้ทุกคนถ้าพระีเข้าต้องในอ่หนุ่งทรงขะาวเนาะถ้าว่าเป็นผู้ชายแต่ว่าเป็นผู้หญิงต้องในใส่สิ้นเป็นเจ้าสีให้เข้าเนาะก็คือ นุ่งแบบแม่ยิงลาวฮะแหละตอนนี้มายู่ทางด้านในก็มาเรียนของอประธานหลวงเวียงจันแล้วลวนเห้วนวเขาก็จะเข้ามาเขาจะก็จะมีมักเบ่งมียงเข้ามาแล้วะกะมาให้มอมนี้ประมาณสามรอบเนาะแล้วก่อนที่จะไปกล้รไปไปตอตนนัวในแสงซองใส่สสกองย้อนแสงแห้ชิหมหัวเติม นนี <mile> ่เ <numbered> ป <target> ิดแจ้งไว้มาทายจัเน <itud soundtrack> ี่คนให้ไหลานยส่เสเ้าาิันกิาดูาดกินแล้วเนาะอย่าโยงวงลานเด็้ามาแล้วเรียนอ่าผาหลวงขบสาหอปอสามี่บตราประทันตรายแ้วคบเข้ามาหนักสถานีคูมาอาจารย์กรลัการทุงานนี้ กูบาอาจารย์ไลน์อาดไลน์คงก็ดีเดียวจะพาทุกคนเลาะไปเบ่งกระเจะเชิญละเชี่ยให้น้องปะทะหลวงนี่สามหอบตามที่เพื่อนในบอกเมื่อกี้แหละทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ตอนนาบบนทางเขาเมื่อบานเงนินสรงเหล่าทุกคนแต่ว่ามันมีการขข่ปีเดยเดี๋ยวไปถามก่อนว่าปีมันขขขขไข่พ่อใดสำหรับคนหนึ่งจข้นาเอยนบเขน้อยนเ่าเบงแล้ึเขเ็กน้อยบนึ่ง บ่บ oh? ่เล็กน eh? ้อยบ่ได้เสียบ่บ่บ่คุณได้เสียเออใหญ่เป็นบูบ้าแล้วได้สิบห้าปีขึ้นไปแล้วได้เสียปีหนึ่งสิบพันนะคนก็คือยังซ้ำปีกายนี่ปีกายก็มันก็เก็บคุณหนึ่งสิบพันเด็กน้อยผู้เฒ่าบม่ได้เก็บเนาะมันก็มีนโยบายจะก็จะว่าดีอุ้ยป้ากระจายอีกปีสิก็คือเสือบรรยา <laughs> เข้ามาบโบมีโบมียังอ่าแปลกโพเมื่อไหร่เอามารอเธอหนึ่งแต่ว่าอุย้ยเมื่อนี้แปลกไปคืออาจจะเป็นลำเ,เปิดไฟหลายว่ะทุกคนอู้ซึ่งว่างามขึ้นสำหรับตัวนี้นะนพวกพญานาทในประเทศนี้งามขึ้นหลายมาหน,นี้น่าจะมีอ่านเลยว่าจัดไฟแม่แหละ บอกปีนี้บอกเลยว่าบอไดมี่ยังไงตื่นเต้นหลายสำหรับโซนนี้เนาะพิการังม,มีการตกแต่งงามเพราะว่าอทางถึงก็จะใช้อันโคมไฟงามกว่านี้สำหรับปีการนีนแต่ปีนี้มันเข้าใหม่ก็เฉยๆบอไดมี่ยังไงที่ว่าให้ใหแบบตื่นตาตื่นใจหลายจะกันยังดีที่ว่าก็จะมีการขึ้นราคาค่าปีที่ว่าเขามาสม แต่ว่าสำหรับผู้ที่มากมาทายงหูก,กับสมารถมาเศร้าเนะาะเศร้าสุดอำเภอลวก็ขึ้นไปทายอยู่ในเฮือนแต่ละหลังนี่แหละแล้วก็ไปท้ายงท่านที่นี่มาได้เพื่อน,น่าจะมีกำหนดเวลาสลับเศร้าสุดอ๋อเป็นฐานอาหารนี่มีคนมานั่งกินข้าวอยูน่นี่ต่างประเทศนี่นะจะมาสมาชมานั่งกินขา้าวสร้างอาหารอยู่นี่ได้ทกที่ไปกินข้าวไม่หอมเนี่ยฉันาามา อันนี้เป็นอีกไฮไลท์บ่อนนึ่งก็คือจะมีเป็น,เป,นเป็นบ่อนให้ทายโฮมเนาะเป็นโฮป,ปั้นตัวยิาง,าางแล้วก็หงเนาะนะฮะปัญหาหงนี่นี่นี่สมารถเอาหน้าไปสุบออกมาให้แล้วก็ะทายโฮมได้นี่นี่เห็นไหมก็ยังดีว่าเขามาทางด้านไหนมันเพป็นได้มีการได้ไฟแจ่งดิก็สามารถ ให้ทําให้ทุกคนเบิงในกัจิวล้วก็ดีกนาทางนอกหลายเพราะาทางนอกนี้มืดไปเบิดเลยแต่ว่ายังดีว่าเขามาในด้านในนี้มันแจ้งดีเพราบที่ว่ามักได้โฮปก็จะก็มาเตรียมเครื่องมาพรบแล้วมีทางไฟทั้งกล้องยังมาเนาะเอานี้จับจากกล้องน้นอยๆมาแล้วก็เล่าท้ายคลิปเพราะว่าถ้าผมมีกล้องงหญ่คือเขานั่ยยังไม่มีก็ประมาณ เอใช้กล้องหน่อยนี้ไปก่อนก็จะมีการอัดแสดงศิลปะดนตรีลาวจะเห็นเห็นดังมาแต่๋พุ่งเดี๋ยวไปเบิเ้งปีการนี้ก็จะมีการฟอร้อน่อยกบูเพราะว่าก็จะมีเป็นวงวงดนตรนะีลาวนะลินลินโซลแล้วก็มีฟอ้อนนี่เหงานล,านลนั่งไงกมอนี่เห็นอ่ะพวกฮักแฮกเซี่ยวนี่ล,นลั่งไงกมอ ดังยู่งใช่ไโอ้ดออนนีอยนน่นี้เอาซ่กซ๊กบ้านกระจลินน่ะดนตรีลาวนะทุกคนเอใส่สุดเหล่าข้างน่เลใส่สุสดเหล่าล,ล่นดนตรีหล่าเนาะเพื่นการอะ่ะ ในศิลปะจนตีเหล่าเพื่อให้แขกทางภายในเราก็ตั้งประเทศในมาเขาสมมีเตียงให้นางบ้าแม่บรพานต้องประเทศะไรคือฮอร์บานยูบาเราไหร่ก็มันจะมีเตียงน,นั่งอยเตะตาราง้น,นะองงอยูบาเ่าไหา่ก,ก็เป็นแบบน,นั้นมันจะมีเสียเสียคือระเบียง นนกนอุกคนสำหรับคลินี้ก็คือว่าพาทุกคนเลาะมากับทัวร์หละยังขัดจ脚อะยังโซนอันนั้นนอที่ยังยังมอดโซนตลาดนัดเดี๋ยวสิพายมกลับไปสีท้ายแซกให้เบิง่งแต่ว่าเราจะขอปิดคลิปอยู่นี่เลยนะก็ฝากกดติดตามช่องเงาเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเด็ดคลิปต่อไปเลยไปแล้วทุกคน